พบกับกูอีกครั้งนะ กับกูเนี่ย เจ้าเก่า หน้าที่ประจำตำแหน่งสุดดีเด่นของกูนะ บัลลังก์ทองนะแห่งปี 2020 นะไอ้สัตว์ พบกับกูอีกครั้งนะกับกูนะ ไอ้สัตว์ เดี๋ยวไอ้เท่าลูกไอ้เย็ดแม่เมื่อคืน บุกล่อกะลีข้างห้องนะ ล่อกะลีข้างห้องไอ้สัตว์กูไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี่ลูกไอ้เย็ดแม่เนี่ย ก่อนอื่นเลยกูนะ ไทอั้ม9นิ้วนะกูไทอั้ม9นิ้ว ตัวจริงเสียงจริงนะลูกไอ้เย็ดแม่เนี่ย เดี๋ยวจะหาว่ากูไม่บอก เพราะกูคือเนี่ย ไทอั้ม9นิ้ว ตัวจริงเสียงจริงนะ ก่อนอื่นเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ กูขอกินน้ำ เป๊ปซี่เนี่ย กันโกลาหลไอ้สัตว์ กันโกลาหล นะ มึงเห็นไหมแว่นที่กูใส่เนี่ยกูจะบอกเดี๋ยวก่อนเข้าเรื่องเดี๋ยว แว่นที่กูใส่นี่กูจะบอกนะกูสั่งทำพิเศษนะจากสหรัฐอเมริกา ใช้เวลาทำกว่า2 ปีนะก็จะได้แว่นอันเนี้ยนะ กูสั่งทำในราคา10 ล้านบาท แว่นกูเนี่ยนะเกือบ 2,000 ชั้นเอาง่ายๆเดี๋ยวจะหาว่ากูไม่บอกไอ้สัตว์นะ รวยเย็ดมาเนี่ย ขาแว่นนี่มึงว่าทำจากอะไร ทองคำขาวไอ้สัตว์ เดี๋ยวจะหาว่ากูไม่บอก พ่นสีดำนี่ เฉพาะพ่นสีนี่ก็ล่อไป 890,000 แล้วนะ สีพิเศษทนความร้อนสูง ไอ้สัตว์ กันแสง UV ได้ 1000% เอาง่ายๆนะ เย็ดแม่ กูบอกเนี่ย วันกูเนี่ยนะ ขูดจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะขูดมาตามถนนเนี่ยนะมาถึงประเทศไทยเนี่ยกูจะบอก ไม่มีการลายนะไม่มีการถลอก นะไอ้สัตว์นี่นะ เดี๋ยวจะเอากูไม่บอก วันกูนะ สามารถ โดนรถบดเนี่ยขนาด1,000 ตันเนี่ยโดยที่ไม่แตก เอาง่ายๆไอ้สัตว์ เดี๋ยวจะเอากูคุย ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย กูจะพูดถึงนี่หมาดำนะ วันนี้กูได้หมาดำเนี่ยนะเป็นหมาพันธุ์ นะ กูขังไว้ที่กรงหลังบ้านกูนะ ไอ้เจ็ดแม่ นะ มันมีความพิเศษพิสมนะ มันมีความพิเศษนะ มันเป็นหมาดำพันธุ์พิเศษนะ เดี๋ยวกูจะขายให้ไอ้เท่าเนี่ย นะ ขายให้ไอ้เท่าเนี่ยตัวราคานะ2 ล้านบาทเอาง่ายๆ มันเป็นหมาแสนรู้นะมันชื่อว่าสมบัติพัสถาน ก่อนอื่นเลยเนี่ย เข้าเรื่องเลยดีกว่า ไอ้เท่านะไอ้เท่าไอ้เท่า ไอ้สัตว์ ไอ้เท่ากันนี่เลยเมื่อคืนนี้ นะเมื่อคืนนี้ นะ ลูกไอ้เย็ดแม่เนี่ยนะ กูบอกไอ้เท่านะ มึงไปเอากะลีมาจากไหนวะนะ โอ้ไอ้สัตว์นี่ แม่งโคตรกะทิเลยอะนะมึงไปเอามาจากไหนวะ มันกะหรี่แถวบ้านนี่แหละวะนะ ไอ้กูไม่เคยเห็นวะนะ กูไม่เคยเห็นวะนะ เออ เฮ้ย กูบอกไอ้เฒ่า เนี่ย สุดเก่าไอ้สัตว์เนี่ย มึงไปเอาเชือกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ กูก็บอกนะ ไอ้สัตว์เนี่ย มึงไปเอาเชือกมาเดี๋ยวนี้เลย รวยเย็ดแม่เนี่ย เออ มึงจัดการมัดมือมัดตีนมันเข้ากับเสานี่หน่อยดีวะนะ เออ มัดมือมัดตีนแม่งเข้ากับเสาเนี่ย แล้วมึงไปเอาหวายมานะ แล้วกูจะโบยมันสัก 1,000 โบย ไอ้นี่มันล่านติดแม่มันซะแล้วนะเนี่ย ฮะ สงสัยมันจะล่านติดแม่มัน อ้าว มึงทำการมัดมือมัดตีนเลย ไอ้เฒ่า ไอ้สัตว์ นะ มึงทำการมัดมือมัดตีนมันเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่กูจะโมโห รวยเย็ดแม่เนี่ย นะ ไอ้เฒ่านะ มึงไปเอานมพ่นมา ไอ้สัตว์นะ แล้วกูจะราดมันเนี่ยนะ ให้สมแก่ใจกูเดี๋ยวนี้เลยนะ มึงไปเอาโต๊ะมา เดี๋ยวกูจะนั่งดูมึงนะ มึงจัดการเลย เจาะนมและราดมันเดี๋ยวนี้เลยนะ ราดไปตามตัวมันเนี่ย แล้วมึงก็ทำการเลียให้สะอาด ถ้าไม่สะอาดนี่ มึงเจอกู หวายอยู่ในมือกู มึงจะโดนทั้งคู่นะ มึงราดนมไปเลยนะ สองกระป๋องนะ ราดใส่ตัวมันเนี่ย มึงผูกมันให้แน่นด้วยนะ มึงราดมันไปเลย จัดการมันนะ แก้ผ้ามันให้หมดนะ แก้ผ้ามันให้หมดเลยนะ แล้วมึงก็มัดมือมัดตีนมันเข้ากับเสานะ เดี๋ยวกูจะนั่งดูมึงนะ แต่มึงไม่ทำไม่เข้าตากรรมการละมึง มึงจะโดนโบยทั้งคู่นะ กูก็บอกนะ ทันใดนั้นเนี่ย ไอ้เฒ่าเนี่ยนะ กับตากูเนี่ย โอ้โห แม่งตวัดลิ้นแป๊บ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  เนี่ย ไอ้สัตว์เนี่ย บอกมึงนี่ลีลาไม่เบานะไอ้เฒ่า นะ ถ้ามึงทำเข้าตากรรมการเนี่ย กูจะพามึงเนี่ยนะ ไปตะลุยแอฟริกาใต้กับกูนะ นะ กูจะพามึงไปกินไฮยีน่านะ ที่แอฟริกาใต้นะ เขาบอกว่าแอฟริกาเนี่ยนะ ไฮยีน่าเนี่ยมันโคตรเยอะนะ ไฮยีน่าเนี่ยจับหันเนี่ยกูจะบอกนะ แม่งรสชาติดีไม่เบาไอ้สัตว์นะเอาอย่างนั้นใช่ไหมไอ้เท้าบอกโอ้โห คราวนี้ไอ้เท้าได้ใจไง นะ ไอ้เท้าได้ใจไอ้สัตว์นะ แม่งตวัดลิ้นเนี่ยโอ้โห รวยเย็ดแม่ตวัดลิ้นไงกลัวไม่กลัวกลัวไม่ได้ไปแอฟริกาไอ้สัตว์เนี่ย ตวัดลิ้น แล้วกูกินกับเป๊ปซี่แก้โกลาหลนิดนึงไอ้สัตว์ เอาละ เดี๋ยวไอ้เท้าจะมาหากูแหละ